วันนี้จุไรก็จะมาบอกว่าคลื่นสมองของเราอ่ะมีความสำคัญยังไงถูกไหมคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าเรามีทั้งแบบคนที่ร่ำรวยที่สุดนะคะ คนที่จนที่สุด แล้วก็คนที่มีปัญหาทำไมเขาถึงมีปัญหาทำไมคนที่แบบ มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ มีปัญหากับหัวหน้าที่ทำงานเขาก็จะมีปัญหาอย่างนั้นอะตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงคนที่เศร้าเขาก็เศร้าอย่างนั้นตลอดเวลานะคะ อยากอยากรู้ไหมว่าทำไม ก็คือว่าปกตินะคะตามที่แบบจุไรได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับสมาธิวิทยาศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะที่เข้ามาชมจุไรนะคะ ก็คือว่าสมองของเราอะค่ะ มันจะมีคลื่นสมองถูกไหมคะ ตามการวิจัยของทีมวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะดรโจดิสเพนซาไอน์สไตน์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะคะ แล้วก็มีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่อเมริกาเขาก็วิจัยออกมาว่าปกติคนเราถูกไหมคะ เราจะมีความจำเหมือนแบบ autopilot มาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่เกิดจนกระทั่งโตเหมือนก็เราขับรถเนี่ยขับรถไปทำงานเราก็รู้แล้วมันจะขับไปยังไงไปทางไหน ตื่นขึ้นมาจะดื่มกาแฟเราก็รู้ว่าเราต้องดื่มกาแฟต้องแปรงฟันคือมันเป็น autopilot แต่ว่าทำไมคนที่เขามีปัญหาว่าเออทำไมเขาแบบ มีปัญหาเรื่องล้มละลาย หรือว่ามีปัญหาเรื่องความจนมีปัญหาภายในครอบครัวทำไมเขาก็มีปัญหาอย่างนั้น คนที่จนเขาก็จะจนอยู่อย่างนั้นทำไมคนรวยก็จะรวยตลอดเวลา เขาก็ได้ศึกษามาว่าปกติ neuro ของเราอะเพราะว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนคลื่นสมองได้ ปกติ neuro ในสมองของเราถูกไหมคะ มันก็จะมีแอกซอนมีเดนไดรต์เนี่ย มันก็คือมันมีหน้าที่ที่จะเป็นคลื่นไฟฟ้าทุกสมองเนี่ยเขาไปใช้เครื่องตรวจสแกนออกมาว่ามันจะมีคลื่นสมองนะคะ เป็นคลื่นสมองไฟฟ้ามีสนามแม่เหล็กทุกอย่างเลยตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะไม่ว่าต่อมต่างๆภายในร่างกาย pituitary gland ต่างๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบเพิ่มคลื่นสมองให้เรามากขึ้นนะคะ เขาก็เลยไปทำเขาเรียกว่า เอ็น แอล พี อะค่ะที่ทีมที่ประเทศอเมริกาเขาสามารถที่จะช่วยโปรแกรมสมองอะสามารถทำให้กลับมารวย คนที่แบบล้มเหลวไปแล้วก็สามารถกลับมารวยได้โดยเปลี่ยนคลื่นสมอง เอ็น แอล พี ก็คือ Neuro Linguistic แล้วก็โปรแกรมเป็นชื่อนี้ค่ะที่แบบเดี๋ยวจะกล่าวให้ฟังว่ามีหลายๆคนที่เป็นลักษณะเป็นใช้ทางด้านจิตวิทยาไปช่วยทำให้เปลี่ยนแปลงได้ ปกติ neuro ของเรานะคะทุกคนทุกๆคนได้ใช้ neuro ของเรา ถ้าเราได้ใช้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มเครือข่ายมากขึ้น ถ้าเราไม่ได้ใช้มันก็จะน้อยลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็คือพิสูจน์ว่าเวลาเราคิดนะคะ คนที่เศรษฐีวอร์เรน บัฟเฟตต์ อีลอน มัสก์คนที่เขา คิดแบบนี้ก็คือเขามีจินตนาการ อย่างไอน์สไตน์เรามีจินตนาการ เราจินตนาการไปก่อน ก็คือการจินตนาการมันจะเพิ่มขึ้น กระแสแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นกระแสไฟฟ้าเพิ่มตรง neuron เพราะว่าเราจะมีตัวแอ็กซอนตัวแอ็กซอนลักษณะคล้ายๆแขนของเราถูกไหมคะมันเป็นเครือข่ายจับเหมือนใยแมงมุมเนี่ยไขว้ไปเรื่อยๆขยายขยายเหมือนเครือข่าย Facebook ขยายไปเรื่อยๆเยอะแยะมากมายเลยคือตัวนี้เมื่อเราคิดคิดบวกสมมติจุไรเอ้ยวันนี้ฉันจะมีเงินเข้าหนึ่งล้านฉันวันนี้คิดทั้งวันนะจุไรมีเงินเข้าหนึ่งล้านมีเงินเข้าหนึ่งแสนตัวนี้แล้วแล้วจำนวนตัว neuro ในสมองของจุไรมันก็จะเพิ่มเหมือนกระจุไฟฟ้าปุ๊บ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 เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เฮ้ยมันก็จะมีเงินไหลเข้ามาทางนู้นทางนี้ตลอดเวลาใช่ไหม ก็คนที่แบบคนที่เขาแบบล้มเหลวไปใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนคลื่นสมองใช้ เอ็น แอล พี เปลี่ยนคลื่นสมองใหม่ก็คือโปรแกรมจิตเข้าไปเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนเรื่อง Matrix เหมือนเรื่อง Forrest Gump อ่ะได้ไปไปดูหนังนั้นได้เลยสนุกมาก ก็คือเกี่ยวกับการใช้จิตเนี่ยเขาเขาเขาคนที่เขาล้มเหลวใช่ป่ะเขาก็เชื่อว่าเราสามารถจะกลับมารวยได้เขาก็แบบเอาไปทำโปรแกรมจิต เอ็น แอล พี ก็คือเขาก็เปลี่ยนคลื่นสมอง neuro ให้มากขึ้นเป็นลักษณะในด้านดีเขาก็เปลี่ยนคลื่นไฟฟ้าแล้วมันก็จะมีตัวแอ็กซอนอะเครือข่ายจับจับจับมากขึ้นนะคะมันก็จะลบล้างข้อมูลที่เราแบบติดมาเป็น autopilot ตั้งแต่นานว่าฉันล้มเหลวฉันทำไม่ได้ฉันไม่เก่งอย่างเงี้ยเขาป้อนอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็เชื่อค่ะเชื่อแบบใครที่พูดออกมาเก็บเอาขยะมาใช้นะคะเอาเก็บขยะเข้ามาในหัวเขา ใครบ่นเราหน่อยอุ้ยอ้วนอะไรเนี่ยก็เก็บมาคิดว่าเราไม่ดีแต่จริงๆเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดแต่เราเอามาคิดถูกไหมคะตัวนี้เขานักวิทยาศาสตร์ก็เลยทดลองเปลี่ยนคลื่นสมองก็คือแบบเปลี่ยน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 คือเราต้องการความสำเร็จเขาก็เห็นไปแล้วเออตัวเนี้ยเขาสำเร็จแน่นอนธุรกิจเนี่ยเขาสำเร็จแน่นอนเมื่อเขาเปลี่ยนคลื่นสมองเสร็จเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ามีนิวโรตัวใหม่อ่ะมันก็จะเปลี่ยนคลื่นสมองทำให้เขาสามารถกลับมาร่ำรวยทำธุรกิจสำเร็จได้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะ ก็เหมือนกับการวิจัยของดรโจมีสองอ่าสองวิจัยที่จะมาให้ดูดรโจดิสเพนตาที่จุไรได้เรียนรู้กับท่านนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีก็เอามาถ่ายทอดเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆได้ชมแต่บางคนก็ได้สามารถใช้ในทางภาษาอังกฤษก็สามารถจะแบบรับรู้ได้เร็วขึ้นก็คือท่านทำวิจัยมาสองเรื่องดรโจก็คือว่าเรื่องแรกก็เป็นเกี่ยวกับการเล่นเปียโนก็คือการเล่นเปียโนเขาแบ่งคนออกเป็นสองฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งสำหรับคนที่แบบเริ่มเรียนใช้เวลาหนึ่งเดือนอีกข้างหนึ่งใช้จิตทำอีกคนก็เรียนแบบใช้มือไปหนึ่ง สอง สามโดเรมีฟาซอนไปอีกข้างหนึ่งใช้จิตจินตนาการว่าเขาเล่นเขาเล่นอยู่หนึ่งเดือนผ่านไปแล้วดรโจก็ไป เอาคนเหล่านั้นน่ะไปตรวจคลื่นสมองค่ะไปสแกนดูเขาผลปรากฏออกว่ามันได้ผลลัพธ์เท่ากันคนที่แบบใช้จินตนาการกับคนที่แบบเรียนทางเปียโนอ่ะเขาได้ผลเหมือนกันว่าเออเขาสามารถรู้และสามารถเรียนได้เนาะและอีกกรณีที่สองจุไรทำตลอดเวลาก็คือการแบบการที่แบบนักกีฬานะเขาแบ่งอีกฝ่ายหนึ่งนะคะใช้แบบดัมเบลทำซิกแพคอะไรก็ได้ออกกำลังหรือใช้ดัมเบลเนี่ยทำให้เขามีซิกแพค และอีกข้างหนึ่งใช้จินตนาการเนี่ยจุไลทำทำอยู่ทำมานานแล้วก็คือใช้จินตนาการว่าเฮ้ยเราเล่นเรามีซิกแพคจุไลก็ทำเงี้ยเออแบบออกกำลังกายเรามีแต่เราก็ทำด้วยแต่เราทำน้อยจุไลทำประมาณห้าสิบนาทีไม่เกินเลยนะคะบางทีวันหนึ่งแค่หนึ่งนาทีจุไลก็ใช้จินตนาการหลังจากนั้นเฮ้ยฉันมีซิกแพคฉันหุ่นดีอะไรเงี้ยคือจุไลก็ป้อนโปรแกรมเข้าไปที่ Axon เข้าไป neuro ให้มันจับ จับเขาเรียกจับเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันถูกไหมคะมันก็จะทำงานเมื่อเราแบบจุไลส่งอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำงานเหมือนจิตสั่งไปจิตไปเจอเห็นลูกสาวจุไลประสบความสำเร็จเออมาเล่ามาเล่านิดนึงคือลูกสาวจุลูกสาวของจุไลนะน้องเมจิกเจนเขาก็แบบเสร็จโครงการของ International Airport สนามบินที่ออสเตรเลียค่ะอีกแห่งหนึ่งอ่ะเขาทำโครงการเสร็จแล้วตอนนี้เขาได้โครงการที่ประเทศไทยบริษัทอาหรับมีสามสิบสามประเทศนะมีที่ไทยตอนนี้เขาทำจากอู่ตะเภาเขาทำรถไฟฟ้าแบบเร็วอะค่ะทำจากอู่ตะเภาแล้วก็มีที่กทมมีหลายที่ตอนนี้น้องเจนทำโครงการอยู่ลูกสาวจุไลเนี่ยก็รู้สึกปลื้มนะคะเอามาคุยให้ฟังว่าจุไลก็ได้เป็นส่วนหนึ่งใน ในหนึ่งในทีมวิศวกรที่ได้ทำแบบโครงการใหญ่ๆเนี่ยก็คือแบบเนี่ยที่จุไลใช้ความคิดว่าเออลูกฉันคือแบบจินตนาการตลอดเออลูกนะทำได้ลูกสำเร็จอะไรเงี้ยเมื่อวานก็ได้เจอลูกไปทานข้าวทานข้าวด้วยกันเนี่ยก็มาเล่าต่อว่าคือแบบการใช้ ดัมเบลจุไลก็จินตนาการเหมือนเหมือนที่เขาทดลองเนี่ยอีกพอหนึ่งเดือนผ่านไปคนที่เขาแบบทำซิกแพคใช้แบบดัมเบลใช้อะไรก็ได้คือทำให้มีซิกแพคขึ้นมาเขามีซิกแพคอีกข้างหนึ่งใช้จินตนาการที่จุไลทำจินตนาการทุกวันเอ้ยฉันมีซิกแพคออกกำลังกายฉันหุ่นดีฉันดีฉันมีความสุขเนี่ยทำหนึ่งเดือนผ่านมาไปตรวจตรวจที่คลื่นสมองดรโจก็ส่งไปตรวจผลปรากฏว่าได้เท่ากับไทเท่าเท่าเท่าเทียมกันก็คือแบบเขาก็มีซิกแพคคือเนี่ยก็คือเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นเรื่องจริงจากวิทยาศาสตร์ที่เราเปลี่ยนคลื่นสมองอะค่ะก็เลย รายการเนี้ยก็ออกทางช่องสามด้วยแล้วก็หลายๆที่ก็คือเกี่ยวกับการเปลี่ยนคลื่นสมองของเราที่มีตัว neuro ให้มันเพิ่มเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้ใช้เราคิดว่าความเศร้าฉันเศร้าฉันต้องล้มแน่ฉันทำไม่รอดอะไรเงี้ยคือคิดอยู่อย่างนั้นใครด่าเราเราก็เอามาคิดฉันไม่ดีฉันอะไรเงี้ยคือเอามาคิดตัว neuro มันก็แย่ลงแย่ลงมันก็เลยแบบฝังจิตเหมือนแบบโปรแกรมฝังอย่างนั้นเลยก็ทำให้แบบเขาก็มีปัญหาอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นป่วยก็ป่วยแบบนั้นมันก็เปลี่ยนไม่ได้ฉะนั้นเมื่อทุกท่านรู้แล้วให้มาเปลี่ยนคลื่นสมองด้วยกันนะคะเพื่อท่านจะพัฒนาตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จได้ก็อย่างอย่างเหมือนที่แบบที่ตอนนี้เขาใช้ เอ็น แอล พี เนาะที่แบบอเมริกาเขาใช้กันมากมายเลยประสบความสำเร็จแต่ประเทศไทยมันยังมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะในโลกมันมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมประเทศไทยด้วยก็คืออยากแบบ อยากจุไลอยากมาเป็นแสงสว่างให้ตื่นรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ตัวตัว Neuro Linguistic Program เนี่ยที่ โทนี่โรบินนะคะที่เมื่อก่อนนะเขาเป็นแบบเด็กยากจนแบบไม่มีตังเลยไม่มีปัญหาต้องไปรับจ้างทำงานจนกระทั่งเขาได้มาเรียนพละเขาได้เรียนเรื่องจิตนะตอนนี้ดังทั่วโลกเลยแล้วเพื่อนของจุไรก็ได้ถ่ายละถ่ายรูปตอนที่เขามาที่ประเทศออสเตรเลียเนาะโทนี่โรบิน ไป search ใน Google จะเจอเลยก็คือเขาก็คือไปสอนเหมือนโปรแกรมจิตอะ เอ็น แอล พี เขาก็ไปสอนนักกีฬาคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุไม่สามารถวิ่งได้เขาเป็นนักวิ่งแล้วเขาก็แบบเขาตอนแรกเขาก็แบบเสียใจเนอะแบบไม่สามารถวิ่งได้อะไรเนี่ยแล้วเขาก็มาสอนนะคะสวัสดีค่ะ ก็คือแบบเขาก็มาสอนสอนก็คือเขาใช้โปรแกรม เอ็น แอล พี ก็คือแบบโปรแกรมเข้าไปว่าเขาวิ่งได้เหมือนเรื่อง Forrest Gump ที่คนที่เขาเป็นโปลิโอเนาะที่เขาแบบเออเขาวิ่งคือคือเขาคือแบบเหมือนเขาตอนแรกเขาคือไม่ได้มีคนวิ่งอะไรเงี้ยคือในสมองเขาต้องวิ่งวิ่งเขาก็เลยวิ่งได้แต่ที่เขามาช่วยนักกีฬาคนนี้ที่เป็นนักวิ่งเนาะคือเขาป้อนข้อมูลทุกวันแล้วคนนี้เขาชอบมากชอบที่จะกลับไปวิ่งต่ออุบัติเหตุไม่สามารถวิ่งได้หมอบอกวิ่งไม่ได้แล้วเขาก็แบบเออใช้พลังจิตของเขาเขาก็ดูทีวีดูทุกอย่างที่แบบเห็นรอบด้านน่ะเหมือนเราดูอยู่ในโรงหนังแล้วมีภาพยนตร์ My Movie รอบเลยเขาบอกว่าเนี่ยฉันเขาวิ่งได้เขาเห็นภาพวิ่งวิ่งคือแบบเขาอยู่แต่ตรงนั้นตลอดเวลาเขาวิ่งได้เขาวิ่งได้จนแบบเขาทำกายภาพเสร็จแล้วอ่ะหลังจากจูนกับคุณโทนี่โรบินแล้วล่ะเขาก็ออกไปวิ่งเป็นนักกีฬานักกีฬาวิ่งปกติโดยไม่มีไม่มีอะไรเลยเหมือนดรโจอ่ะที่ท่านแบบใช้พลังจิตจูนตัวเองต่อแบบกระดูกไขสันหลังห้าชิ้นด้านหลังเนาะตัวนี้สำคัญมากมันมีระบบประสาทด้วยต่อเรียงทีละชั้นนะคะแล้วจุไลก็ได้ทำเรียงฟันของจุไล ที่แบบเราปวดเราเสียวอะไรจุไลก็คิดว่าเอ้ยฟันฉันสวยคือแบบใช้จินตนาการแบบไอน์สไตน์อะแค่จินตนาการเอง ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จเลยแต่ไม่ใช่จินตนาการวันเดียวได้มันต้องเปลี่ยนคลื่นสมองของเราคลื่นสมองของเราที่แบบมีแบบคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็จะเหี่ยวตายลงไปเทโลเมียร์ที่ยาวๆมันก็ก็จะหดสั้นลงก็ทำให้แบบความคิดความอ่านเราอะ จำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแล้วเราคลื่นสมองเรามันก็จะรับแต่ข้อมูลลบๆอยู่ตลอดเวลาถูกไหมคะตอนนี้ต้องเปลี่ยนนะคะคือเปลี่ยนการเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนวันเดียวมันใช้เวลาเหมือนเราแบบเกิดมาเนาะเกิดมาพอจะเปลี่ยนได้มันต้องใช้แบบคลื่นใช้เวลาที่จะเปลี่ยนอย่างอย่างเราที่เราอยู่อย่างตอนเด็กอย่างจุไลได้อยู่แบบสิ่งแวดล้อมที่คนแบบเออคนจนๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดจุไลไม่เปลี่ยนใช่ไหมจุไลก็จะอยู่เอ้ยฉันจนฉันทำไม่ได้ฉันต้องอยู่โรงงานเนี่ยจุไลไม่ได้คิดอย่างนั้นมันเป็นโดยอัตโนมัติว่าเราได้มาเจอกับพระเจ้าจักรวาลเนอะก็คือมีสิ่งที่แบบกระตุ้นเราอะถ้าเกิดเราทำตลอดเวลาใช่ไหมมันกระตุ้นให้จุไลมานี่มาออสเตรเลียทั้งที่แบบตอนแรกก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นมามาจนกระทั่งมาถึงวันนี้เราก็ได้มาเจอพระเจ้าจักรวาลได้มาเจอคุณลูกครูบาอาจารย์โค้ชตุ๊กตาโค้ชกลุ่มจักรวาลเจอด็อกเตอร์โจเจอแบบหลายๆท่านเจอเพื่อนที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาดูจุไลเนาะ เนี่ยจุไลแบบพอดีมีพลังปุ๊บมาเช้าก็ได้นั่งสมาธินะเต็มที่ก็แบบเออมีความสุขก็เลยอยากมาส่งต่อนะคะแล้วก็ได้ฟังโค้ชโจว่าเราก็ไม่ได้เห็นว่าเออทำเกี่ยวกับเงินแต่เงินจะกลับมาเองนะก็คือแบบ เมื่อเราได้เปลี่ยนคลื่นสมองแล้วทุกวันทุกวันการเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเออปุ๊บคิดแล้วเปลี่ยนได้เราก็ต้องอยู่ในสภาวะสิ่งแวดล้อมจุไรก็ต้องอยู่กับพระเจ้าอยู่กับต้นไม้ของจุไรเนาะแล้วก็แบบเออออกกำลังกายให้แบบคลื่นสมองทำงานแบบทำหลายๆอย่างทำไปเลยค่ะบางทีก็รู้สึกเบื่อก็ไม่ต้องทำอะไรถ้ารู้สึกเบื่อก็นอนดูตลกอะไรไปเงี้ยเออเวลาแบบมีความสุขก็ออกมาทำนู่นทำนี่คือทำทำไปเลยค่ะก็คือแบบออกมาให้ผู้คนเนาะเพราะว่า เออ ส่วนมากคนไทยเนอะแบบเศรษฐกิจตอนนี้เขาจะคิดว่าเออฉันเขาเรียกว่าอะไรฉันไม่มีเงินอะไรเงี้ยคือเขาคิดอย่างนั้นนะบางทีญาติจุไลยังบอกเขาแบบเอ้ยเนี่ยเขาปวดหลังนะเมื่อวานทักไปแล้วเขาก็บอกว่าก็บอกให้ขอบคุณสิบางคนเขาไม่เข้าใจเนอะถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจเขาไม่ได้เป็นเหมือนเราอะเขาก็แบบเขาก็จะฟังเหมือนว่าเฮ้ยตลกเอ้ยเธอพูดอะไรขอบคุณร่างกายคือเขาพูดขอบคุณก็ขอบคุณไปอย่างนั้นนะคะไม่ได้แบบขอบคุณเหมือนจิตเราเอ้ยตื่นมาเราหายใจถ้าเกิดเราไม่มีแบบลมหายใจอะเราจะเป็นยังไงถูกไหมคะคิดแค่เรื่องลมหายใจสำคัญที่สุดเราจะต้องตายถูกไหมเนี่ยก็คือแบบเออจุลก็ต้องขอบคุณนะทุกท่านทุกท่านก็ได้ทำแล้วนะเพื่อนๆที่เข้ามาเนาะ ได้ทำเนี่ยก็คือเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องเมทริกก็คือแบบมีหนังต่างๆมากมายที่ที่เกี่ยวกับการใช้ระบบจิตมากมายเลยเนี่ยก็คือแบบเอออยากทุกท่านเข้ามาศึกษาทุกท่านเก่งหมดแล้วค่ะเป็นสามารถแบบ มาแบบมาช่วยกันแบ่งปันเนอะให้แบบเพื่อนๆคนไทยเพื่อนๆที่เขาไม่รู้เรื่องนี้แต่ว่าการที่คนเขาไม่รู้อ่ะบางทีเราไปพูดปุ๊บอาจจะมีอะไรสะกิดใจมาเนอะคำพูดเราก็ไม่ได้ช่วยเขาหมดแต่ว่าถ้าเกิดบางคนนี่เขาแบบเหมือนอยู่เขาเรียกบัวที่อยู่ใต้น้ำเนอะเขาจะไม่แบบเขาไม่รู้จักอะไรเลยเงี้ยมันก็จะเป็นการยากแต่เราได้พูดออกไปมันเป็นพลังงานเนอะอาจจะไปโดนใครโดนแบบสิ่งอะไรพวกนี้คือคือเราให้ด้วยจิตใจจุไรก็คืออยากให้ทุกท่านได้รับนะคะได้เปลี่ยนคลื่นสมองแล้วก็มีความสุขคิดทำอะไรก็แบบประสบความสำเร็จหมดเลยเนาะก็วันนี้มาประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวจะไปเต้น pole dance เดี๋ยวจะโพสให้ดูนะก็คือขอให้ทุกท่านมีความสุขเนอะออกกำลังกายทำอะไรที่มีความสุขบางทีแบบช่วงที่เราคิดว่าเราอยู่ในจมกับช่วงที่แบบเป็นปัญหาเราต้องแบบต้องเดินออกมาแล้วก็ออกไปทำอะไรเงี้ยออกไปเดินก็ได้ค่ะออกไปวิ่งออกไปอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเราก็ได้รับพลังงานคลื่นไฟฟ้าดีๆหมดเลยเขาเรียกว่า grounding เนอะหรือว่าจุไรจะชอบดูแบบอะไรจกตะจกของมัมอะไรเงี้ยดูรายการทีวีที่ตลกอะบางทีแบบเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะหรือช่วงที่เราแบบบางทีมันมีช่วงเบรกที่เรารู้สึกเศร้ารู้สึกว่าเออ รู้สึกเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยจุไรก็จะไปดูตลกปลุกมาแล้วให้ตื่นตื่นขึ้นมาค่ะแล้วก็แบบมาทำอะไรสิ่งที่มีความสุขเนาะวันนี้ก็อยากส่งพลังจุไรนะได้ทำสมาธิให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะส่งแบบส่งไปทุกคนมีความสุขคนที่แบบ มีปัญหามีอะไรเงี้ยหรือคนมีความสุขให้สุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็ถ้าเกิดแบบเออข้อมูลที่จุไรให้ไปดีก็ฝากแชร์ให้เพื่อนเพื่อนได้รับรู้กันด้วยเนาะในโลกของเรา เจ็ดพัน แปดพัน ล้านคนนะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย